ล่าสุดมาแล้วครับ ตอนนี้ช่างมาแล้วครับ โอ้โห ขนลุก
นะ
อันนี้พื้นที่ใช้สอยประมาณนี้ครับ
นะ ที่สามสิบไม่เกินสามสิบห้า
เอา เอาอีหยังมาเนี่ยโอ้ นี่ครับ ช่างมาแล้วนะครับ เริ่มแล้ว
ไอ้เราวัดให้เพราะว่าเฮาวัดมาขาวๆเพราะว่าเฮาอั่นสร้างมั่งนะ
แต่ว่าเพิ่นดีเพิ่นเก่งเดะ เพิ่นเบิ่งปั๊บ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 เพิ่นอ่านขาดเลย
นั่นนะ
ป๊าดพี่น้องขนลุก
ได้คุยกับช่างแบบเราก็อุ่นใจแล้วนะจริงๆ
แม่น
ได้คุย เพราะว่ามันได้คุยไหม
แม่น เดี๋ยวไปขี่รถไปร้านเลยสั่งมาไว้ <laughs> สั่งเสามาไว้ <laughs> บ่กล้าสั่งนะ ผมย้านมัน มันบ่ บ่อันนี้กัน นี่ครับ
แล้วลองลองย่อยกัน ฟังอยู่สิ
นั่งคุยแล้ว
นี่จะเอาโยนมาพี่บ่
แม่นครับ ไปทางพู้นนำก็ได้
ฮะ มันซึ่งสิประมาณนี้นะ ถ้าเป็นยับมาทางหนาหน่อย
เออจำได้ละ
ไอ้หม้อง
หรือเขาก็ดี
หม้องอันนี้มันสิอยู่รอบรอบพี่ได้บ่ครับ
ไอ้ตัวข้างหน้ามันเอาโยนมาพี่เนาะ
หน้า แม่นครับ ฮอดพี้ครับ บ่เกินเส้นนี้
บ่เกินเสาบ่
บ่เกินเสาครับ
อ่า
แล้วก็บันไดก็สิอยู่รอบรอบนี้ครับ
บ่เกินเขาคน
พวกบันไดทางขึ้นอยู่รอบรอบนี้ สิประมาณนี้ หม้องนี้ก็สิเป็นย่างได้นะ
มันได้สามขันอยู่แล้ว
แม่นครับ บันไดสามขั้น
ต้องอยู่พี่เนาะแปด เอามันซื้อดีเนาะ
แต่ว่าก็บ่ บ่ บ่ต้องเอามาซื่อคักก็ได้ครับ
แปดเออนี่ได้อยู่ แปด
ฮะ
มันสิตกประมาณนี้
หนูเบิ่ง เบิ่งได้บ่ส่ำนี้
ได้อยู่
เอาอีกบ่ข้างหลังหรือส่ำนั้น
เอาไปอีกก็ได้
แล้วมันโยนไปข้างหลังบ่
แม่นจ้ะอย่าไปอีกข้างล่างก็ได้เด้
ก็สิประมาณนี้ว่า
มันสิแม่นก็ส่ำนี้ล่ะ เพราะว่าข้างหลังมันเท่าใดจักเมตร พอ พอให้มันบ่ได้กินคักนะ เผื่อหลังคานำจั่งซี้นะ
แต่ว่ามันเหลือเมตรกว่าสองเมตรบ่มันเหลืออยู่ประมาณสองเมตร
ครับ สองเมตรพอดีล่ะ พอดีล่ะ เผื่อหลังคานำ
ว่าเขาโยนระยะออกไปก็เกือบเมตรแล้ว
เผื่อหลังคาหลังหยัง แม่น ก็ประมาณนี้ อิหยังเกาะ เออ อั่น ไป ไปสั่งเสายามนี้มันสิมาส่งบ่
ไอ้แล้ว ไอ้แล้วมาวัดให้แล้วมันมันอุ่นใจเด้เพราะว่าเราตีไว้แล้วเราบ่รู้มันเท่าใด
เออ แม่น บ่รู้อิหยังเลย
เสาบ่ เสานี่มันมันต้องสั่งไว้จักเมตร
เสาหน้าห้า สี่เมตร พอดีบ่ครับ
บัดนี้เดี๋ยว จากพื้นจากอันนี้เราขึ้นมาเราสิยกสูงบ่
ยกสองอิฐ
สองก้อนบ่
สองก้อน อิฐสองก้อน
สองก้อนก็สี่สิบ สี่สิบเซนฝังอีก
เมตร
บ่เป็นหยังดอก
ย้านมันต่ำแม่นบ่ครับ
บ่ สามเมตรห้าสิบก็ได้
อ๋อ
มันสิได้แอมมันนี่ให้เขาเจ้าเด้
สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรหรือสิสั่งสี่เมตรมาบ่
สี่เมตรล่ะครับ
เอาสั่งสี่เมตรมาก็ได้เพราะว่าบ่เป็นหยังคันเสายาวเราสิได้สั่งไว้ซะก่อนห่าลางเทื่อเขาบ่มันบ่มีเสาแหม
เขาบ่ได้เฮ็ดอ๋อ
เขาสิได้รอไว้
อั่น
สั่งสิไว้ให้เขาแล้วก็นัดเขา
พวกผมบ่บ่ค่อยว่างนี่แหล้ว
จักมื้อจักมื้อ
มื้อนี้แล้วก็นี่วัดนี้แล้วผมก็สิไปกรุงเทพเลยหั้นนะ
แต่ว่าบางเทื่อหนึ่งยี่สิบแล้วก็ยี่สิบยี่สิบสอง
แต่ว่าผม แม่น เพราะผมว่างบ่ บ่ค่อยว่างปานใด
เพราะว่า
แต่ว่า
ต้องต้องไปสั่งคันซั้นก็โทรสั่งเขาเจ้าไว้จั่ง เพราะว่าอย่างขี้ร้ายก็อาทิตย์กว่าเพราะว่าคันมันบ่แห้งเขาบ่อยากแกะเดะ
อืม
เขาบ่อยากแก่นี่
เพราะว่าแกะมาแล้วมันสิแตกแหม
ซั้นเราเราขี่รถเข้าไปสั่งอยู่ อั่น
ว่า
กุดหว้าบ่
แม่นอยู่กุดหว้าไปสั่งไว้เขารอไว้เลย
อาอา แม่น
จ้ะเพราะว่าหนูยกวันที่วันที่แปดเดือนหน้า
ก็สิได้เอาอ้ายล่ะ
แปดพฤษภาบ่
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
ขึ้นโครงหลังคาพร้อม
ก็คือตั้งมุงแม่นบ่
แม่น ตั้งมุงไว้ซะก่อน
ตั้งมุงไว้ก่อนแม่นบ่
แม่น
แม่นค่ะ
ถ้างบเหลือก็สิเทพื้นนำ
นั่นล่ะ
ถ้าบ่เหลือก็เอาไว้ เอาส่ำนั้นก่อนจั่งซี้นะ แล้วก็เฮ็ดไปตามสเต็ปเรื่อยเรื่อยแม่นแม่นครับ
ค่อยค่อยเฮ็ดไปทีละขั้นก็ได้เราก็จั่งเว้ากันนั่นล่ะก็ว่าเออตั้งมุงไว้ก่อนก็ได้แต่
แม่นแม่น แม่น
ยามนั้นมีก็จั่งมามาก่อก่อฉาบจั่งซี้ก็ได้
แม่นครับ
มันบ่ยากบ่ต้องว่าเอาเทื่อเดียว
แม่น
<laughs> มันบ่แล้วเลย
คันเห็นโตอยู่หนทางนี่ยายจำบ่ได้ดิ
<laughs>
จักเป็นไผแล้วบ่จักเลยหลานเจ้าของก็ได้
เออ
เอาไปมาเป็นพี่น้องเจ้าของ
<laughs> เอาอีหลี
คันเราไปไปสั่งไว้ก็ได้ไปสั่ง
ก็แต่น้อยพุ่นเนาะก็เห็นแต่น้อยๆพุ่น
ไปสั่งอยู่กุดหว้าไว้
ครับ ผมสิได้ขี่รถเข้าไปสั่งนี่ล่ะ <laughs>
ก็บอกเขาเจ้าเลยว่ามื้อนี้มันสิได้วันที่สองประมาณ
แต่ผมผมเอา ผม เอาเบอร์อ้ายไว้แล้วล่ะ กับ กับพ่อ อั่น นั่นล่ะ เพิ่นเอาไว้แล้ว ให้ เอาให้ให้แล้ว
ก็บอกเขาเจ้าเลยคันเขาเจ้าบ่มีก็ให้เขาเจ้ารอซะก่อนก็จั่งนัดเขาเจ้ามาส่ง
ครับ
ให้มันหมาดแล้วเขาเจ้าจั่งสิแกะ
ให้มันแห้งพุ่นแหล้วจังให้เจ้าแก่มา
แม่น ก็สิได้ไป
เพราะหยังมันสิมันสิมันสิร้าวหั้นแหมคันมัน
สิแล้วมัน
ครับ
มันบ่หมาดน่ะ
มันบ่อันนั้น
อืม
โอเค
เพราะว่าตอนนั้นก็คิดว่าจั่งซี้ล่ะก็คือสั่งคือว่าเขาสิมาส่งเลยบัดมันบ่มีบัดนี้น่ะคันเสายาวน่ะ
<laughs> เออ โอเคครับ
สั่งเขาโลดสั่งแล้วเดี๋ยวจะตุนสั่งเขาโลด
แม่นสิบสี่นั่นล่ะสิบสี่ต้น
สิบสี่ต้น
แม่นครับทางหน้าเดี๋ยวจั่งเอาเหล็กใส่เอา
ครับผม ครับผม
สั่งเหล็กมาใส่
โอเคครับ ได้บทสรุปแล้วครับที่แรกคิดไว้
เออ อุ่นใจแล้ว
คิดไว้ว่าสิบสองมันบ่แม่น มันเป็นสิบสี่ต้น เสาสิบสี่ต้นนะครับ
บ่ก่อน ใส่เสาบ่ใส่บ่ได้
พอดีล่ะขี่รถเข้าไปสั่งบัดนี้มันปิดร้านไปเนาะ <laughs>
เอออันนี้
ขอบคุณครับอ้ายครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวติดต่อไปอั่นบัดฮอดฮอดมื้อมาก็สิใช้บริการจนฮอดจนแล้วหลังเป็นหลังพู้นล่ะ ครับผม เรียบร้อยครับ อุ่นใจแล้วพี่น้องครับ อุ่นใจแล้วนะฮะตอนนี้ เอ้งยามมองแนมมาจั่งซี้คือสิหลังงามเนาะ
อืม
เบ้ย <laughs> เอ้าก็ได้สร้างดีเนาะ <laughs> เออ อุ่นใจแล้ว พี่น้องครับอุ่นใจแล้ว
สมว่า
นี่เด้อแนวกินพากันกินโลด
เหมือนว่าสมว่าเราเป็นสามีแล้วแนมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แม่นแต่ว่าพ่อใหญ่อั่นอันนั้นเลามาเบิ่งเลาก็เพิ่นเลาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เขาบอกเงาความยาวเท่าไหร่
เลาก็บอกออกปากเลยว่าบ่เคยเฮ็ด
มีแต่อันนั้น
ก็ดีแล้วล่ะ
อืม
เป็นสร้างก็เป็นได้สร้างแอมสร้างมุ้งสร้าง
เราบอกแบบยกมงโอเคเข้าใจเลย
แม่น ง่าย
เป็นประมาณนั้น
สั้นสั้น
แม่น
แสดงว่าเลาเฮ็ดหลายหลังแล้ว
อุ่นใจแล้วระวังสิแล้วแต่ไปสั่งแล้วแต่ไปสั่งสั่งไว้เพราะว่าบางเทื่อความยาวมันมันมีแต่สามเมตรสามจุดห้า
ไปเราไปสั่งเลย ให้สั่งเขาเจ้าไว้ เอาเงินไว้ให้เขาเจ้า แล้วมื้อใดเอามาส่งก็เดี๋ยวเพิ่นอยู่เรือนเด้อเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ เดี๋ยวขี่รถไปสั่งเสาก่อน พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม กินก่อนแล้วเด้อข้าว
หิวหรอแม่นี่
หึ อ๋อ
นี่เรามีแนววัดมาแบบติ๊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 บก็เดียวแล้วโอ้ยอุ่นใจหลายเพราะว่า เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าพื้นที่ที่มันเขียนมันนำแบบอ่ะ มันสิคือกันกับกับที่เฮาอันนี้ไว้บ่อันนี้ อันนี้ลดลงประมาณตามแบบมัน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 ยาวเก้าเซนนะแต่ว่าหนูลดลงให้มันเหลือเซนหนึ่ง
แม่นบ่ อืม
ให้มันเหลือแปดไหม
เออ
อันอันนั้นมันเป็นสิบสองเด้
แม่นบ่
แม่นกว้างสิบสองแต่ว่าหนูลดให้มันเหลือสิบ
อืม
หนูคิดว่ามันน่าจะพอดีกับกับที่กับที่พื้นที่เฮากับพอดีเลยเรามาวัดให้โอเค มันเป็นพื้นที่ที่เราแบบโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้พอดีเป๊ะเลย
โอเค ถ้าหนู เพราะว่าหนูเป็นคนเบิ่งแบบเบิ่งหยังมาไว้นะ หนูก็สิรู้จักว่ามันเท่านี้เท่านี้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ้ายก็เลาเลาเลาวัดแต่ตัวอั่นอ้อมอ้อมเรือนไว้ แสดงว่าเลาอ่านเกมขาดคัก เลาอ่านขาดแล้วนะ เพราะว่าคนประสบการณ์
ถ้าเราเบิ่งในแบบ ถ้าเราเบิ่งที่ในแบบที่แรกน่ะมันมันถ้ามันเป็นตามแบบเลยน่ะ มันก็ได้แหละแต่ว่าพื้นที่เฮามันบ่ได้ใส่เปิดทางหลังไง พื้นพื้นที่เรากับพื้นที่ที่เราเอาแบบมาน่ะมันไม่เหมือนกันไง
แม่น
เฮาบ่ได้ให้เขาปรับแบบให้เพราะว่าตอนตอนนั้นน่ะหนูโดนให้เขาอ่ะไปให้เขาไปเขาบอกให้หนูไปหาแบบมาเขาบอกว่าสิสิให้งบหนูมาเฮ็ด
เออ
เฮ็ดเรือนเฮ็ดงบมุงหลังคานี่ล่ะ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็แบบ ตัวให้หนูตัดสุดก่อน
เออ
หนูก็เลยไปตัดสุดพญากันชัยถึกตัวก่อนหมู่
<laughs>
พญากันชัยก็เลือดเตือนหนู
เอานี่เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดตัวนี้
หนูก็เลยหนูก็เลยระแวงหนูก็เลยถามเขาไปพอหนูถามเขาไปเขาว่าหนูทวงเงินเขาเขาก็เลยบอกหนู
เออ
สรุปแล้วค่าสุด ถ้าแม่นมื้อนั้นบ่ได้แม่ฮักสวิตก็เลยสิบ่ได้มีเงินจ่ายค่าสุดเขาพี่น้อง
อืม
ก็เลยนั่นแหละก็เลยหาเองก็คืออ้ายเลาว่าแล้วมีงบเท่านี้เราก็เฮ็ดไปทีละสเต็ป
อ่า
เรายกมุงหลังคาก่อนแล้วเราค่อย ค่อยฉาบค่อยฉาบก่อบ่ที่เลาว่าค่อยก่อฉาบอืมก่อฉาบแล้วก็
แม่นแม่นแม่น
ซื้อทีละนิดทีละหน่อยบ่ว่ากันนะคะ เพราะว่าถ้ามันยกหลังคาเสร็จแล้วก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่
แม่นแม่น เบิ่งจากทีมงานแล้วแล้วเลาน่าจะเฮ็ดเก่งอยู่
อืม
เพราะว่าเฮ็ดคราวเดียวมา
ไม่เขาทำเขาเขาเป็นช่างที่ทำบ้านน็อกดาวน์อยู่แล้วพวกนี้
แม่น
เขาเป็นช่างประจำอยู่แล้ว
สรุปแล้ววันนี้คืออุ่นใจมาก อุ่นใจอีหลี
เสร็จแล้วหลังจากที่นอนรอทั้งวัน
<laughs>
บอกไงเราบ่ฮู้ไงว่าถ้าเราสั่งเสาไปก่อนจั่งซี้น่ะ
แม่นเราคิดถูกแล้ว
บางทีหนูว่าจะได้มันก็ได้ใส่สิบสี่สิบสองบ่สิบสองกับสิบสี่ต้นถ้ามันถ้ามันเพิ่มเหล็กบ่ได้นั่น
อาๆเออ
มันก็ต้องเอาเสาจั่งซี้แหม ลังเลมันหลายบัดนี้พอได้คุยกันแล้วโอเค เข้าใจแล้วจั่งซี้นะ
แม่น
อุ่นใจแล้วจั่งซี้นะ แกบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเอาเหล็กมาเสริม มันอาจมันอาจจะก่อบ่ดีส่ำ
ตำปูน
ส่ำปูนเพราะว่ามันมันเราใช้ปูนอยู่แล้วซะส่วนหลายจั่งซี้นะถ้าจะใช้เหล็กก็คือต้องใช้เหล็กทั้งหลังไปเลย จะง่าย
บ่ตอนนี้คือลุ้นลุ้นย้านร้านมันปิด เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ